สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ประธานเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันนายวีระ สมความคิดพร้อมด้วยทนายความเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้ายื่นเอกสารชี้แจงกรณีมีการพาดพิงเกี่ยวข้องกับนายเอกลักษณ์วารีชนผู้ต้องหาคดีร่วมกันตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดี นายวีระบอกว่าสะดวกจึงเดินทางมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่มีการเรียกรับเงินไม่ได้มีหมายเรียกอะไรจากทางตำรวจปปป.ทั้งสิ้น ตนไม่มีความประสงค์ที่จะเป็นข่าวไม่ได้หิวแสงอยากเป็นข่าวเลยแต่ถูกตำรวจไปออกข่าวทำนองว่าตนจะมาทำให้รู้สึกกดดันมากกว่า ที่มาเพราะว่างและสะดวกจึงมาพบเพื่อให้ข้อมูลที่ตนรู้ นายวีระบอกว่าทางนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานมาพาดพิงตนว่านายวอแหวนเกี่ยวข้องกับคดีตบทรัพย์ของนายศรีสุวรรณซึ่งยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยพอไปสอบถามนายแรมโบ้กลับตอบว่าไม่ได้พาดพิงอะไรถึงตนหลังจากนั้นก็ได้ข่าวว่าทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติสัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนว่าถ้าตนมีข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งตบทรัพย์ทางพนักงานสอบสวนยินดีมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนและข้อมูลที่เกี่ยวกับนายเอกลักษณ์ว่ารู้จักกับนายเอกลักษณ์ได้อย่างไรตนเลยแจ้งมาทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติว่าวันนี้สะดวกมาให้ข้อมูลยืนยันว่าไม่ได้มีหมายเรียกจากทางพนักงานสอบสวนเพียงแค่เข้ามาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางพนักงานสอบสวนเท่านั้น ด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่านายวีระสมัครใจมาเองเพื่อที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีตบทรัพย์หลังจากที่แรมโบ้อีสานพาดพิงถึงเขานายวีระเลยประสงค์จะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อต้องการมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเพียงแค่ตัวละครหนึ่งที่หลงเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้และคำถามที่จะสอบถามนายวีระคือรู้จักกับแก๊งตบทรัพย์นี้ได้อย่างไรพฤติกรรมแก๊งนี้เป็นอย่างไรมาติดต่อนายวีระอย่างไรประมาณนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ก่อนหน้านี้นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานเปิดเผยหลังจากเดินทางเข้าให้ข้อมูลกับกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.ในคดีขบวนการเรียกรับผลประโยชน์อธิบดีกรมการข้าวเมื่อช่วงเที่ยงว่าเบื้องต้นหลังรับเอกสารพนักงานสอบสวนปปป.ได้ประสานไปยังพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1ล่าสุดทราบว่าพลตำรวจตรีอรรถพรได้เรียกดูสำนวนคดีพร้อมเตรียมที่จะเรียกพยานฝ่ายตัวเอง2คนเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยตนมีคลิปเสียงที่เป็นพยานหลักฐานทั้งหมด นายเสกสกลบอกว่าตำรวจชี้แจงกับตนว่าขอให้หลักฐานดังกล่าวอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนไว้ก่อนเพื่อไม่ให้กระทบต่อการทำคดี ซึ่งหลังให้ข้อมูลนายเสกสกลระบุว่ารู้สึกอุ่นใจและเชื่อว่าจะมีความคืบหน้าเพราะคดีนี้จะมีความเชื่อมโยงกับคดีเรียกรับผลประโยชน์ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกำลังดำเนินการอยู่ซึ่งจะโยงไปถึงตัวบุคคลทุกคนที่เกี่ยวข้องในกลุ่มโดยเฉพาะบุคคล2คนที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้อีกทั้งจะเชื่อมต่อไปถึงนายวอแหวนซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะไม่รู้พฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับแล้วมีการรับข้อมูลมาร้องเรียนตนเอง ส่วนที่นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวมาที่บก.ปปป.ตนไม่ทราบมาก่อนแต่คดีของตัวเองคาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะมีการสรุปและมีความชัดเจน ก่อนหน้านี้ มีรายงานว่านายเสกสกล อัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเดินทางมาที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.เพื่อให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนหลังจากเคยโดนนายออ่างที่อยู่ในแก๊งตบทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวขู่กรรโชกทรัพย์มูลค่าหลายแสนบาทมาตั้งแต่ปี 2565 ต่อเนื่องจนถึงปี 2567 โดยแรมโบ้อีสานเปิดเผยว่าตนเคยเข้ามาแจ้งความไว้ในหลายท้องที่รวมทั้งกองปราบปรามแล้ว 6 ครั้งแต่คดีความยังไม่มีความคืบหน้าจึงนำข้อมูลมาให้บก.ปปป.โดยหวังว่าจะสามารถช่วยเร่งรัดคดีความให้ตนได้โดยเร็ว ส่วนรายละเอียดและพฤติกรรมของนายออ่างจะขอเข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจก่อนแล้วจะปรึกษากันว่าจะออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนหรือไม่ โดยแรมโบ้อีสานยืนยันว่าตนไม่เคยกระทำความผิดและไม่ขอตอบว่าได้ให้เงินนายออ่างไปหรือไม่และตนยืนยันว่าไม่มีความกังวลใจที่ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพราะอยากให้ผู้ที่กระทำความผิดถูกลงโทษตามกฎหมายเท่านั้นและต้องการให้กลุ่มคนเหล่านี้ไม่มีที่ยืนในสังคม
ก็วันนี้ที่ได้ประสานงานกับทาง ท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางท่านจรูญเกียรติหรือคุณพี่เต่านะฮะ เหตุผลก็คือผม ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้หลายโรงพักนะฮะหลายสน.ก็จะมาเร่งรัดคดีนะฮะ
อืม
ส่วนในเนื้อหาในรายละเอียดของสำนวนคดีนั้นเดี๋ยวขอ ได้รายงานท่านแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
อืม
เพราะคดีมันเกิดลักษณะเดียวกันแล้วก็เป็นบุคคล ที่มีอักษรย่อว่าออ่างเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็พฤติกรรมซ้ำซากก็คือทำแล้วทำอีกนะครับได้ใจก็เลยอยากจะขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนว่านะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆขอปรึกษาท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางก่อนท่านจรูญเกียรติก่อนว่า แนวสำนวนคดีนั้นสิ่งที่ผมอยากให้เร่งรัดก็คือบุคคลคนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อบ้านเมืองนะถ้าปล่อยพฤติกรรมให้เขาใช้วิธีการแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็ใช้วิธีการตบทรัพย์ลักษณะเช่นเดียวที่ผมเคยโดนกระทำเจ็บปวดมาก ก็แทบ น้ำตาตกในคือถึงขนาดตอนนี้เนี่ยนะครับเขา ที่ผ่านมาเขาคุกคามผมจนผมเองเนี่ยต้องวางว่าตรงๆเลยนะฮะไม่เคยเห็นขนาดเราเป็นถึงผู้ช่วยนายกเป็นถึงที่ปรึกษาของนายกเรายังโดนกระทำและประชาชนตาสีตาสาหรือประชาชนคนธรรมดาทั่วไปถ้าเกิดไปเจอคนอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาจะโดนลักษณะ เขาจะอยู่ยังไงเขาจะดำรงอยู่ยังไงผมไม่อยากให้พฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยและให้บุคคลคนนี้มีที่ยืนในสังคมไทย
ค่ะ
นะครับก็เลยคิดว่าขออนุญาตเอาข้อมูล ที่มีทั้งหมดนะฮะที่ผมโดนกระทำ มาร้องเรียนต่อท่านและก็อยากให้ท่านทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางสำนักสอบสวนกลาง ได้เร่งรัดดำเนินคดีให้ผมแล้วก็เอาบุคคลที่มีพฤติกรรมนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้อย่าให้มีที่ยืนในสังคมและเอาเปรียบสังคมนะครับ
ค่ะแสดงว่าวันนี้คือออกมาเปิดหน้าชนคือแฉหมดเปลือก
ที่สน. ดุสิตอะค่ะ
ก็จะรายงานท่านทุกเรื่อง
เลยใช่ไหมคะ เออ
นะครับเท่าที่ผมเจอกับตัวเอง
อืม
จะรายงานท่านทุกเรื่องเท่าที่ผมมีข้อมูลทั้งหมด จะรายงานทั้งหมดที่ผมมีคลิปเสียงและผมมีหลักฐานอะไรต่างๆที่จะยืนยันกับท่านรวมถึงคลิปเสียงต่างๆที่ผมได้บันทึกไว้นะครับ
เห็นที่ปี 65 ที่สน.ดุสิตมีข่าวว่าเราได้มีการแจ้งความด้วย ตอนนี้อยากให้ขยายนิดนึงตรงคือเรื่องอะไรคะ
ผ มเองก็เรื่องเดียวกันนี่แหละเรื่องนายออ่างนี่แหละที่มากันโชคทรัพย์ผมแล้วก็มาตบทรัพย์ผมแล้วก็ข่มขู่ผมทุกรูปแบบนะครับหลายเรื่องหลายครั้งหลายเหตุการณ์หลายวาระนะครับ หลายเอาจนว่า ผมเองทนไม่ไหวจำเป็นต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยการไปแจ้งความและไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับในที่เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ว่าจะทำยังไง เดี๋ยวรายละเอียดผมจะขออนุญาตว่าคุยแล้วออกมาให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งดีกว่า
ค่ะ
เบื้องต้นนะคะเขามาข่มขู่เราในลักษณะไหนยังไงเราทำผิดอะไรอะคะ
อันนี้อย่าเพิ่งครับยังไม่มีเรื่องอะไรทำผิดนะผมไม่มีผิดนะฮะผมไม่มีผิดสักเรื่อง
อืม
แต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าหลังจากให้ข้อมูลแล้วกลัวจะเสียรูปคดีนะฮะ
ที่บอกว่าโดนน้ำตาตกในนี่เป็นออ่างด้วยไหมคะ
คือหลักคือออ่างเลยนะฮะอ่างคือออ่าง
คุณแลมโบ้ครับคุณโดนของคุณออ่างในการโชคทรัพย์ไปเท่าไหร่อะครับพอจะเปิดเผยได้ไหม
พอตัวเลขเอางี้ตัวเลขพอเปิดเผยได้หลักแสน หลายแสนหลายแสนนะฮะ
กี่ครั้ง
ตลอดระยะเวลากี่ปีครับ
โอ้โหตั้งปี65 66ไม่ได้หลับได้นอนเลยฮะ
ว่าพฤติกรรมคล้ายๆ
คือเขาทำมาตลอดเหรอคะ
พฤติกรรมทำต่อเนื่องเลยไม่หยุดพ
เขามาแอบอ้างกันโชคเรื่องอะไรคะ
อ เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นรายละเอียดมันเป็น detail นะฮะเดี๋ยวขอรายงานท่านผู้ช่วยรองผู้จัดการก่อน คือลักษณะที่ก็คือ ตั้งแต่ปี65จนกระทั่งปี66เนี่ยพฤติกรรมไม่หยุดเลยคุกคามตลอดนะฮะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
พฤติกรรมลักษณะเดียวกันไหมคะ
ลักษณะเดียวกันเลยครับคือไม่หยุดจะเอาให้ได้พอเอาไม่ได้ก็จะไปร้องคนนู้นจะไปร้องคนนี้จะไปร้องกันให้ตัวละครใหม่ๆขึ้นมาเล่นงานผมตลอดเวลาเลย
อืม แสดงว่าเป้าหลักของเราคือออ่างเลย
เป้าหลักคือออ่างครับ
เราเคยเสียให้เขาบ้างไหมคะ
เคยมาแจ้งที่
เดี๋ยวค่อยๆให้ข้อมูลครับตรงนี้อย่าเพิ่งถามเดี๋ยวก็จะให้ข้อมูลหลังจากที่ปรึกษาท่านรายงานท่านแล้ว
เคยมาแจ้งที่บชกไหมคะ คดีของคุณแลมโบ้เคยมาแจ้งที่บชกไหมคะ
เคยมาแจ้งครับมาแจ้งเป็นคดีตหลังปี666คือเขาไปพบ อีกท่านหนึ่งนะเอาท่านนั้นมาเล่นละครมาใส่ผมอีกมาใส่ผมอีกก็คนคนเดียวออ่างเนี่ยไปชวนอีกคนหนึ่งมา ชวนเปลี่ยนคนหน้าใหม่
อืมอืมอืม
มาใส่ผมอีกใส่ผมอีกผมก็ร้องทุกข์กล่าวโทษอีก
อืม
นะฮะแจ้งความไว้หลายสน.นะฮะ
อืม
แสดงว่าเรื่องนี้ก็เคยเป็นข่าวมาก่อนก็มีการ
เคยเป็นข่าวมาก่อนใช่ถ้าใครติดตามถ้าสื่อมวลชนตามจะเคยเป็นข่าวมาก่อนนะครับแล้วผมเคยแถลงข่าวตอบโต้ไปแล้วด้วยวันนั้นที่ทำเนียบรัฐบาล ว่าเขามาคุกคามผมอย่างไรแล้วผมบอกว่า คนที่มาเล่นผมนี่คนที่มาแถลงข่าวผมเนี่ยให้ระวังว่าท่านกำลังถูกนายออ่างหลอกให้มาเป็นเครื่องมือผมก็พยายามเตือนแล้วแต่เขาก็ไม่ฟังเขาไปเชื่อหลักฐานอันเป็นเท็จเนี่ยตรงนั้นนะครับ
คนที่บอกว่าร่วมด้วยกับนายออ่างเนี่ยคือคนที่คุณแลมโบ้เคยแจ้งความหมิ่นประมาทไปก่อนนั้นใช่ไหมครับ
ก็อันนี้รอบหลังนะรอบสองที่แจ้งหมิ่นประมาทคือรอบสองแต่รอบแรกนี่แจ้งกรรโชกทรัพย์เลยแต่ไม่ใช่ตัวละครจะคนละคู่
รอบแรกนี่มีใครบ้างคะนอกจากออ่าง
เดี๋ยวเปิดเผยหลังจากคุยกับท่านรองผู้บัญชาการแล้วถ้าท่านให้แถลงได้ก็จะแถลง
คุณแลมโบ้ครับขออนุญาตครับ
นะ ฮะ
ในเมื่อคุณยืนยันว่าคุณไม่เคยทำอะไรผิดแต่ทำไมคุณถึงยอมให้เงินเขาไปหลายแสนนะครับขอโทษ
เอาอย่าเพิ่งเรื่องให้ไม่ให้เดี๋ยวผมให้ข่าวอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมให้ข่าวผมยังไม่ได้ตอบนะตรงนี้ผมท่านตอบเองนะกี้เดี๋ยวผมจะไม่ให้ข่าวนะ
ครับ
ตรงนี้ผมยังไม่ได้พูดนะฮะ
คือยังไม่ได้มีการให้เงิน
เดี๋ยวยังไม่ตอบอันนี้ยังไม่ตอบเดี๋ยวขอให้การก่อนนะฮะอันนี้
ยังใช่ไหมครับ
ขบวนการเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยให้ตอบแต่ลักษณะอย่างเดียวที่ผมกำลังจะตอบว่าขบวนการตอนนั้นผมปรึกษาผู้ใหญ่ผมจะใช้วิธี ล่อจับเหมือนกัน ผมกำลังปรึกษาผู้ใหญ่ ก่อนที่จะแจ้งความผมได้ปรึกษาผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วว่าผมจะล่อจับ แต่เทคนิควิธีการเดี๋ยวจะให้ข้อมูล ลำดับต่อไปแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยขอให้รายละเอียดกับท่านรองผู้บัญชาการก่อน
แต่การล่อจับยังไม่เกิดขึ้น
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมจะชี้แจงอีกทีว่าขบวนการล่อจับเกิดขึ้นหรือยังหรือยังอะไรยังไงนะเดี๋ยวว่ากันนะฮะรายละเอียดเดี๋ยวให้เพิ่มเติมแต่เบื้องต้นให้รู้ว่า เรา นะครับในฐานะที่เป็นผู้ที่ยืนหยัดในเรื่องของความถูกต้องชอบธรรม ผมคนหนึ่งแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทางสอบสวนกลางแม้กระทั่งพี่น้องสื่อมวลชนผมเคยพูดวิงวอนพี่น้องสื่อมวลชนครั้งหนึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วว่าพฤติกรรมของคนคนนี้ในอเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับแก๊งตบทรัพย์แก๊ง18มงกุฎขอให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาและเอาพฤติกรรมของคนนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วแต่ข่าวก็เงียบไปนะฮะอันนี้ผมเคยพูดแล้วที่ทำเนียบรัฐบาล วันที่ผมให้แถลงข่าวตอบโต้พวกเขาที่เขามาเล่นผมรอบสองนะครับ
เคสคุณเป็นคุณออ่างคนเดียวหรือว่าคุณสอสลาด้วยคะ
กสลาไม่ผมไม่เกี่ยวไม่ได้ไม่เกี่ยวไม่มี
มีจอจานด้วยไหมคะ
ไม่มี
อันนั้นก็อาจจะ ค่อยว่ากัน <laughs> ในกระบวนการมันมีอยู่ในชั้นสอบสวนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตอนหลังก็มีวอแหวนเข้ามาด้วยนะ
อืมเปิดหน้าชนวันนี้กังวลไหมคะ
ครับผม ฮะ
เปิดหน้าออกมาวันนี้กังวลไหมคะ
มันไม่ได้ชนนะฮะวันนี้ผมไม่ได้มาชนนะแต่ผมในฐานะที่คนถูกผู้กระทำเป็นคนถูกกระทำเนี่ยผมในฐานะผู้ถูกกระทำแล้วเขาเอาสิ่งที่ผิดกฎหมายมาทำกับผมเนี่ยสิ่งที่ไม่ชอบมาทำกับผมเนี่ยผมไม่ได้มาเปิดหน้าชนแต่ผมต้องการเอาคนที่ทำผิดกฎหมายคนที่ประพฤติผิด
สัมภาษณ์แลมโบ้อยู่
ไม่ชอบคนที่เที่ยวตบทรัพย์กระโชกทรัพย์เนี่ยเอามาลงโทษตามกฎหมายผมไม่อยากให้เขาใช้วิธีเทคนิคอย่างนี้กับคนอื่นอีกต่อไป
วันนี้เอาพยานหลักฐานอะไรมามอบให้กับเจ้าหน้าที่บ้างคะ
นะครับ ก็ เบื้องต้นเนี่ยพยานหลักฐานเราให้ไว้ที่โรงพักไว้หมดแล้วไว้ที่สน.หมดแล้วถ้าท่านจะเรียกเอกสารหลักฐานที่โรงพักมีหมดแล้วนะฮะแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมส่วนไหนที่ท่านจะสอบถามผมหามีให้ได้ผมก็จะให้แต่รายละเอียดเนี่ยผมมั่นใจว่า คดีที่แจ้งความไว้เกือบทุกที่เนี่ยสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้เลย
ประมาณกี่ที่คะที่คุณแรมโบ้แจ้งเอาไว้
นะครับ ที่ไปแจ้งความไว้ที่กันโชคที่กันโชคทรัพย์แล้วก็ข่มขู่ผมเนี่ยกันโชคทรัพย์หนึ่งหมิ่นประมาท กองปราบ แล้วก็มีคุกคามอีกประมาณ 3-4 แห่งแล้วก็แจ้งความเท็จ ไว้ที่สน.คันนายาวซึ่งหลายคดีหลายเหตุผลนะครับเพราะว่าเขาคุกคามตลอดเราก็ต้องดำเนินทุกที่ที่เขาไปคุกคามสน.ไหนก็ไปแจ้งสน.นั้นเขาคุกคามผมสน.ไหนผมก็แจ้งสน.นั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง เอาตามกฎหมายเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาตามคุกคามผมตลอดเลย
ได้รวบรวมไหมคะว่าแจ้งความไว้ทั้งหมดประมาณกี่ครั้ง
ประมาณถ้าผมรวมแล้วประมาณ6 ครั้ง6 ครั้ง สำหรับนายอเลยนะ6 ครั้ง
เฉพาะปี65หรือ
65 บวก 66ครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวยังไง